สวัสดี
สวัสดีทั้งสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกางเกงกีฬาขาสั้นตัวนี้เป็นงานรวมนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อตไอทีเป็นสินค้าของทางบริษัทค่ะราคา 5,500 บาทค่ะน้ำหนัก 25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ
5,000 ราคา 5,000 แต่5,000
ราคา 5,000 ราคา
5,000
5,000 บาทนะราคา 5,000 บาทนะน้ำหนัก 25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ 100 ถึง 150 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ33 บาทค่ะ แถมให้ลูกค้า 500
ไม่แถมไม่แถมเราไม่แถม
ไม่แถม
ไม่แถมค่ะ
แต่ลูกค้าดีใจ คิดเพิ่มอีก500ย่อๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าราคา 5,000 บาทนะคะ
5,000 บาท น้องใหม่อีกแล้วลูกค้าขา
น้องใหม่ ฝากเนื้อฝากตัว สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านสวัสดีเจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณลูกค้าจ๋า
เอาทุกภาค
ไทยสารสวัสดีจ้า
เหนือ
สวัสดีเจ้า
นะใต้
ใต้ว่ายังไง
สวัสดี
ไม่ใช่ต้องถามพี่เขาอีกคนหนึ่ง
ต้องถามพี่สิงคนหนึ่งคนฮัทใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ คนหาดใหญ่ คนภาคอีสานสวัสดีจ้า คนภาคกลาง
สวัสดีค่ะ
ใช่บ่
เสียงหวานด้วยนะเดี๋ยว
ภาคอีสานสวัสดีจ้า เป็นกางเกงกีฬาขาสั้นเป็นน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า5,000 5,000 5,000 เท่านั้นลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว33 บาทนะคะ
ประมาณการนะคะประมาณการนะคะ
ค่ะ
อุ้ยเป็นแนวสไตล์แบบกีฬาเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นแบบเป็นครีมได้เลยนะ
เป็นไอ้นี่น่ะฟุตบอลนะว่า
เนาะเป็นสไตล์
เป็นผ้าที่เขาใส่
ใส่
ที่เขาใส่ เตะฟุตบอล
เตะฟุตบอล
ให้โอกาสหนูอีกรอบหนึ่ง
กางเกงใส่เตะฟุตบอล
ใช่เป็นผ้าที่ใส่เตะฟุตบอลเตะตะกร้อพี่แอลค่ะได้หมดนะคะ
ได้หมด หรือจะเป็นแบบว่ากลุ่มโรงเรียนม.ต้นม.ปลายมัธยมต้นมัธยมปลายมหาลัยปวชปวสหรือปริญญาหรือจะเป็นทีมฟุตบอลได้หมดค่ะอันนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นงานมาใหม่ฝากเนื้อฝากตัวอีกหนึ่งรายการกับกางเกงกีฬาขาสั้นคุณผู้ชายใส่ได้
ใช่ค่ะ
คุณผู้หญิงใส่ดีนะคะ
ใช่ค่ะนึกออกตอนนี้นึกออก3กีฬานะคะลูกค้าจ๋าฟุตบอลตะกร้อบาสเกตบอลนะคะลูกค้าจ๋านึกออก3กีฬาวิ่งก็ได้นะลูกค้าขาใส่วิ่งก็ได้นะคะ
ได้ ใส่ลำลองอยู่บ้านก็ได้ไม่จำเป็นต้องสามกีฬาเหมือนน้ำแต่ทีก็ไม่ได้มาด้วยกันใส่อยู่บ้านชิวๆ
ได้เหมือนกัน ค่ะ ได้
ใส่ออกกำลังกายเราว่าคุ้มแต่ใส่นอนอยู่บ้านได้เลยค่ะ
คุ้มกว่า
ใส่ลำลองใส่นอนแบบนี้แหละใส่สบายสบายได้เลยราคาถือว่าประหยัดย่อมเยาสบายกระเป๋านะคะ 5,500 บาท โอ้ย
5,000 บาทค่ะ
รอบที่3 เอาไหมขออนุญาตจบไลฟ์ขออนุญาต
รอบที่ 3 เพียงเท่านี้
จบไลฟ์
ขออนุญาตเปลี่ยนตัวคนเลย
แล้วไลฟ์ใหม่เปลี่ยนตัวง่ายง่ายกว่าเนาะ
เปลี่ยนตัวง่ายกว่า
เปลี่ยนตัวง่ายกว่าราคา
5,000 บาท
5,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
เปลวหามาจากไหนเนี่ย
ตัวเองอ่ะลูกค้าหาสินค้ามีไม่เยอะนะใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยแต่ว่าเลขกลมๆสวยมากราคา 5,000 บาทเพราะว่าถ้าลูกค้าซื้อ 4กระสอบค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจะได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะมีส่วนลดด้วย
5,000 ค่ะ
1,000 นะคะลูกค้าค่ะได้เป็นสมาชิกเลยสมาชิกไม่มีวันหมดอายุนะคะเป็นแล้วเป็นเลยนะคะ
ใช่ค่ะมาใหม่ๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าซื้อ10ถุงนะได้ส่วนลดทุกถุงกันเลยนะคะหรือว่าจะซื้อ4ถุงก็ได้ได้ส่วนลด 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นกางเกงกีฬาขาสั้นอีหลีเนาะ
แมนค่ะ
ฟุตบอลอันดับ
อ่า
1ตะกร้ออันดับ
อ่า
2แล้วก็วิ่งอันดับ
อ่า
3แล้วก็อะไรอีกนะ
บาสเกตบอล
บาสเกตบอลอันดับ4
ใส่นอนด้วย
ใส่นอนอันดับ
ใส่เล่น
5 ใส่เล่นอันดับ6 ได้หมดได้ทุกกลุ่มนะคะคุณผู้หญิงผู้ชายได้หมดแล้วเป็นเอว
ใช่ค่ะได้หมด
free size
ค่ะ
เอว free size ค่ะเขามีเชือกให้ผูกให้ดึงนะคนไซส์ S ใส่ไซส์ M คนไซส์ M ใส่ไซส์ L คนไซส์ L ใส่ไซส์ L คนไซส์ XL ใส่ไซส์ XXL นะคะ
<laughs> คือ คนใส่ XL ใส่ไซส์ XL
ได้หมด
ก็ถูกแล้วไงพี่แอ๋ว
แต่ว่าไซส์ของเราตัวนี้จะเป็นงานรวมนะข้อดีของงานรวมได้แบรนด์รวมได้ไซส์รวมนะคะแต่ว่าพี่ว่าจะเป็นแบรนด์ใกล้เคียงกันอ่ะพี่เห็นป้ายเขาจะมีแบบว่าไม่มีแบบเป็นยี่ห้อแบรนด์ค่ะน้ำค่ะจะเป็นเฉพาะกลุ่มแนวกีฬาของเขานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่เนื้อผ้าดีเป็นเนื้อผ้าที่คุณผู้ชายบ้านเราคือชอบใส่มากเพราะว่าคุณผู้ชายมีกี่ชุด มีแค่2ชุด ก็คือชุดนอนกับชุดเที่ยวและชุดนอนกับชุดเที่ยวก็คือกางเกงตัวนี้ค่ะลูกค้า
ได้หมด
สังเกตเลยนะ
ใส่ขึ้นห้างก็ตัวนี้
สังเกตเลย คือใส่ขึ้นห้างผู้หญิงจะเต็มมากเลยนะ
จะเต็ม
จะเต็มมากผู้ชายกางเกงบอล
ตัวนี้ได้เลยขายแนวกีฬาอยู่แล้วค่ะเอาอีกหนึ่งรหัสไปขายเอาไปค้าเอาไปเสริมเอาไปแจมได้เลยนะคะคุ้มๆกันเลยนะคะสนใจ CF ด่วนๆจ่ายยอดเพียง
5,000 บาทค่ะ
5,000 บาทเท่านั้นค่ะสายลุ้นสายลุ้นค่ะ
ชอบกระสอบใหม่เปิดกระสอบใหม่ค่ะลูกค้าค่ะใครไม่ใช่สายลุ้นรับกระสอบนี้นะรัวค่ะใครไม่ใช่สายลุ้นเอากระสอบนี้ได้เลยได้ตามรีวิวครบทุกตัวหยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทแต่ใครอยากมีโมเมนต์เปิดกระสอบเองตัดกระสอบเองลูกค้าขาเป็นกระสอบใหม่มีพร้อมจะส่งเหมือนกัน
ได้ค่ะเอาง่ายๆรับเป็นถุงนี้ก็ได้
ค่ะ
รับเป็นถุงใหม่ก็ดีนะคะคุณลูกค้าจ๋าหรือขายแนวสไตล์แบบนี้ตามหาแนวแบบนี้อยู่แล้วเฉพาะกลุ่มเลยนะ
อ่ะ
แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นกางเกงกีฬาแบบหมายถึงรวมผ้าตัวนั้นเราก็มีนะเป็นงาน
มีค่ะ
SP 45 กิโลราคา 8,500 บาทอยากได้เป็นกางเกงกีฬาขาสั้นเฉพาะกลุ่มเป็นแบบนี้เลยแนะนำเป็นรหัสนี้อันนี้คือเขาแยกกลุ่มนะคะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็ได้งานรวมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะชอบเนื้อผ้าแบบนี้มากนะคะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอเนื้อผ้าแบบนี้ล้วนๆนะลูกค้าค่ะส่วนใหญ่จะปนมาเป็นผ้าแบบนี้ด้วย เป็นผ้าสักหลาดด้วยเป็นผ้าลมด้วยนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นผ้าแบบนี้ล้วนๆเลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าที่ใส่ง่ายใส่สบายคุณผู้ชายถามหาค่ะลูกค้าจ๋าใครที่ขายงานเสื้อบอลอยู่แล้วเนาะขายกลุ่มนักฟุตบอลอยู่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
หรือขายกลุ่มเสื้อกีฬาอยู่
ได้เอาหมวดนี้ไปค้าไปเสริมได้เลยเนื้อผ้าจะเป็นประมาณนี้ค่ะเนื้อผ้ากางเกงบอลนะคะ
เป็นเนื้อผ้าที่เวลาใส่นะคะคุณลูกค้าจะมีเหงื่อซับเหงื่อแต่ว่าระบายเร็วนะคุณลูกค้าจะไม่อับไม่ชื้นนะคะเอาง่ายๆสามารถใช้งานได้เลยนะคะแนวกีฬาอย่าพลาดหรือว่าจะซื้อไปหารกันใส่หารกันใช้งานก็ยังได้หรือชอบเล่นฟุตบอลช่วงเลิกงานนะคะหรือลูกค้าจะเล่นทั้งวันอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกก็ซื้อไปหารกันใส่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ได้
ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งจะมี6 หรือ 12ลูกค้าจ๋าใส่แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนใส่เปลี่ยนใส่ถอดเปลี่ยนใส่เปลี่ยนหมุนไปเรื่อยๆก็ได้
12 หมุนได้เลย
ซื้อไปหารก็ใส่ก็ได้หรือว่าที่ให้เช่าออกกำลังกายใช่ไหมคะฟิตเนสหรือว่าที่ให้เช่าออกกำลังกายก็สามารถนำไปขึ้นไม้แขวนขายได้เหมือนกันเพราะราคาของเขาค่ะสุดคุ้มเป็นงานน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวราคาประหยัดค่ะราคา
ค่ะ 5,000 บาท
5,000 บาท F ได้ F คุณลูกค้าจ๋าอย่ารอสานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
คิดบ่ค่ะ
ได้ตามรีวิวครบทุกตัวค่ะลูกค้าค่ะขออนุญาตเอานี้ออกได้ไหมคะ
ไม่ต้องเอา
เขี่ยวเท้ามากเลย
ตัวลื่น
ใช่กลัวลื่น
แล้วจะปูยังไง
อ้าว
นาทีนี้ไป5 วิแล้ว5 วิ
ไลน์นี้เราจะไลฟ์กัน2 ชั่วโมงค่ะลูกค้าค่ะ
5 วิแล้วเนี่ยนะ5 วิแล้วเนี่ย ลูกค้าบอกว่าจะเสร็จไหมเนาะวันนี้เนาะสองคนนี้เนาะไลน์นี้เราขอนานๆค่ะใจดีจริงๆรีวิวให้ลูกค้าเห็นกันทุกตัวไปเลยแต่ลูกค้าอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคอมเมนต์เข้ามารัวๆต้องการดูสินค้าหมวดอะไรอีกหนึ่งช่องทางกับคลิปสั้นๆของเรากับช่องทาง
ค่ะ
TikTok นะคุณลูกค้าจ๋าสามารถเข้าไปดูได้นะคะ
ใช่ค่ะช่องทางนั้นก็สำหรับคนที่บอกว่าไม่อยากดูคลิปยาวเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อยากดูรายละเอียดภาพชัดๆนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้าไปดู TikTok ได้ภาพจะชัดมากนะคะลูกค้าคะแล้วก็อีกหลายช่องทางใครอยากดูว่าสินค้าบัคมีอะไรบ้างนะคะลูกค้าจ๋าทางเว็บไซต์ค่ะ www.bucthailand นะคะลูกค้าจ๋าสามารถไปดูได้เลยมีแคตตาล็อกให้ดูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ค่ะ CF รายการนี้ไปก่อนใหม่เนาะ
ค่ะ
ไม่ ใหม่สะอาดเพราะรายการนี้ค่ะของเขาเป็นคุณภาพเกรด A อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้าง 5 ถึง
15
15% นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะพี่ไม่ได้ลืมขนาดค่ะพี่เว้นวรรคหายใจ
ตัวเองเว้นวรรคนานเกินอ่ะ
นะไม่ต้องช่วยก็ได้พี่เว้นวรรค
เขากลัวตัวเองขาดใจแล้วเขาก็เลยช่วย
ก็เลยช่วยที่ไหนได้กลัวแบบพักนานจัง
ใช่ ใช่ค่ะ
ช่วยหน่อยเนาะช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่ะช่วย
อ่ะ
CF หน่อยค่ะคุณลูกค้าจ๋าอยากขายอยากขายกับกางเกงกีฬาขาสั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเพิ่งมาเล ยใหม่ๆนะคะลูกค้าจากใครไม่เคยเห็นก็ไม่แปลกเพราะเราก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะลูกค้าค่ะตัวนี้ราคา 5,000 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะดูค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะแนะนำเลยนะคะบางตัวผู้ชายใส่ได้ ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายนะคะบางตัวผู้หญิงใส่ได้นะคะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเนี่ยทีเนี้ยให้ช่วยไม่ช่วย
ช่วยหน่อย ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ใช่ค่ะ
บางตัวคุณผู้ชายใส่ได้นะคุณลูกค้าจ๋า
แต่ว่าตอนนี้เป็นการผู้ชายแต่ว่า
เพราะทำงาน
พี่แอ๋วอ่ะ
ลูกค้าเริ่มจะงงกับเราสองคนแล้วใจดีค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวรีวิวให้เห็นกันทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะ 5,000 บาท 5,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบวันนี้วันที่ 22 แล้วลูกค้าค่ะใครมียอดสะสมนะตั้งแต่ต้นเดือนนะคะพฤษภาคมค่ะลูกค้าจ๋าอย่าลืมซื้อสินค้าให้ครบ 20,000 นะคะอย่าลืมใช้สิทธิ์นะคะส่วนลด 1,000 สำหรับยอดสั่งซื้อที่ครบ 20,000 นะคะลูกค้าค่ะสามารถนับได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาจนถึงวันนี้จนถึงสิ้นเดือนนะคะลูกค้าจ๋ายอดรวมกันได้นะคะแต่ว่าต้องเป็นรายการที่เป็นสินค้าราคาปกติไม่ใช่โปรโมชั่นนะคะ
ใช่ค่ะอันไหนที่เป็นโปรโมชั่นก็สามารถรวมเป็นเสร็จเป็นเตล็ดนะคะคุณลูกค้าจ๋าให้ครบยอด 20,000 ได้เป็นสมาชิกเหมือนกันเดี๋ยวลูกค้าบอกฟังไม่ทันพูดงงสับไปสับมาคุณลูกค้าสามารถโทรได้เบอร์ที่หน้า
ค่ะ
Facebook นะตอนนี้นะคะหรือว่าจะทักหาแอดมินโดยตรงก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะรู้ค่ะแต่ว่าอยากให้เป็นสมาชิกไว้ก่อนเนาะเพราะว่าโปรโมชั่นแต่ละเดือนค่ะลูกค้าจ๋าเราจัดเต็มมากนะคะเดือนพฤษภาคมนะคะบางรายการลด 3,000 4,000 เลยก็มีค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเข้าไปดูได้สำหรับใครที่อยากรู้โปรโมชั่นนะคะดูที่หน้าเพจก็ได้นะคะหรือทักหาพนักงานขายโดยตรงเลยก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นเรามีมาทุกเดือนนะคะ
ใช่ค่ะบางเขามีเชือกให้ผูกทุกตัวนะ
มีทุกตัวเลยค่ะ
คุณลูกค้าจะแทบจะไม่มีตัวไหนที่ไม่มีนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากจะเจอทุกตัวนะคะเพราะว่าเขาเป็นเอว free size แต่ว่าเวลาเราเล่นกีฬาต้องผูกให้ตึงเนาะ
จริงค่ะ
บางทีอาจจะลงจะหลุดจะวงจะวิ่งเตะฟุตบอลอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าจะเกาะกันเกี่ยวกันหรือว่าจะเป็นหลุดอย่างเงี้ยเดี๋ยวกางเกงหลุดเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นสามารถเป็นเอว free size มีเชือกให้ผูกให้ดึงนั่นเองนะคะ
ใช่อันนี้เหมือนจะใส่ว่ายน้ำได้ด้วยหรือเปล่านะคะลูกค้าค่ะถ้าแบบว่า
ใช่ค่ะ
สระไหนที่เขาไม่ได้ฟิกนะคะลูกค้าจ๋าจะใส่ว่ายน้ำได้ด้วยนะคะตัวนี้สวยๆเลยนะคะลูกค้าค่ะเรื่องแบรนด์อาจจะเป็นแบรนด์ทางเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์เฉพาะนิดนึงนะคะตัวนี้ใครที่รู้จักก็อาจจะสามารถเอาไปทำราคาได้นะคะต้นทุนตัวละ33
ใช่ค่ะ
บาทค่ะลูกค้าค่ะตัวละ33 บาทลูกค้าขายตลาดทั่วไปก็ได้เนาะ
ได้เนาะ
ตัวละ 100 ได
80 ตัวละ 100เอาเร็วๆก็80ก็ได้
้ ใช่ค่ะ
120 150ก็ได้นะคะน้ำค่ะอันนี้ประมาณการไปดีกว่าส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดกางเกงกีฬาขาสั้นนะคะตัวนี้เป็นงานรวมงานญี่ปุ่นงานอเมริการถไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทค่ะราคา 5,000 บาทค่ะน้ำหนัก 25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า100 ถึง 150 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น 33 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง LINE ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะไฟตามมี2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ